ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ผมเอา น้องเหมียว บุญรอดนะครับผมมา ฝังที่บ้านของแม่ของผมนะ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นสวนเนาะ แล้วก็ ผมคิดว่า ร่างกายเขานี่จะเป็นประโยชน์ให้กับ ต้นไม้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะ ว่า เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ เนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์เขาไม่ได้มีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นคริสเตียนของเรามีความเชื่อว่าการที่เรามาฝังเขาเนี่ย เป็นการที่จะให้กำลังใจแอตอม แล้วก็ให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่าน นะที่ได้มีส่วนในการที่ช่วยเหลือเขา หลังจากที่ ทุกคนพยายามเต็มที่แล้ว อยากให้เขาได้มีชีวิตรอด แต่เขาก็ไม่รอด อาจารย์ ซูม ซูมไปที่ภาพ นะครับก็นี่นะครับ เขาเพิ่งเสียตอนตีสี่สี่สิบนาทีนะครับผม แล้วผมก็ เรียกได้ว่าเสียใจ เสียใจมาก แล้วผมก็ คือ เราก็อยากจะร้องไห้นะ เพราะเราก็ช่วยเขาเต็มที่แล้ว แล้วผมก็ ไม่รู้จะทำยังไง ก็บอก อาจารย์ เราไปทำพิธี ฝังให้เขาได้ไหมอาจารย์บอกว่า ฝังได้แต่ว่า เขาไม่ได้เป็นสัตว์ ที่เป็นเหมือนกับมนุษย์มนุษย์มีจิตวิญญาณ แต่สำหรับเขาไม่มีจิตวิญญาณเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานคือทางคิดเรา เชื่อว่าการที่เราฝังเขาเนี่ย ฝังเขาคืนสู่ดิน พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมา เขาก็ต้องกลับคืนสู่ดิน เหมือนกับชีวิตของเราเหมือนกันชีวิตของแอตโตก็เหมือนกัน สักวันหนึ่งแอตโตก็จะคงเป็นแบบเขาเหมือนกัน แล้ววันนี้ผมมาส่งเขาก่อน ให้เขาได้ไปอยู่ในที่ของเขา แล้วเขา แล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องมีที่ของเขาไป นะครับผมโอเคนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะขุดนะครับผม ก็ขุดลึกพอสมควรนะครับผมเพราะว่ากันกันสุนัขมา มาเขี่ย ถามว่า ผมเสียใจไหม ผมเสียใจนะ แต่ผมก็ช่วยได้เท่าที่ผมสามารถช่วยได้ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ ที่ช่วยน้องเขา ช่วยในเรื่องของค่ายา เพราะว่าค่ายาก็ ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะรอดนั่นแหละ ไปหาสัตวแพทย์ ฉีด ฉีดน้ำเกลือให้เขาเขาก็ฟื้นขึ้นมา พอตกมาประมาณตีสามหรือตีสี่เนี่ย เขาก็ตะเกียกตะกายอยากออกมาจาก อยากออกมาจากกรง เหมือนกับเขาจะมาบอกเราว่าเขาจะไปแล้วนะ ความรู้สึกไอ้ต่ออย่างนั้นเลยจริงๆ ไม่ใช่ว่าไอ้ต่อเสแสร้งนะครับผมเมื่อคืนนี้ไอ้ต่อก็ร้องไห้พวกเราก็คิดว่าเราจะช่วยเขาได้ แต่เขาก็มาเสียมาตายไปอีก ก็เลยเอามาฝังนะครับผม ให้เขาคืนสู่ดิน ร่างกายเขาก็จะเป็นประโยชน์กับต้นกล้วยพืชบริเวณนี้นะครับทำไมแต่เหนื่อยไหมต่อไม่เหนื่อยหรอกเดี๋ยวต่อไอ้ตัวไอ้ต่อว่าไอ้ต่อทำเต็มที่แล้วนะแต่ทำไมน้องต้องมาตายด้วยต้องเอาลึกพอสมควรนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวหมามันจะมาควัดจะมาเอาร่างเขาไปกินนะครับผมเพราะหมาที่นี่เยอะคือเราเขาเราเลี้ยงเขาเราก็ผูกพันกับเขานะครับผมขนาดได้ต่อแค่เห็นแค่แค่ไม่กี่ช่วงนาทีเองแล้วต่อไปเห็นเพื่อนเขาตายต่อหน้าต่อตาเลยนะมันมีอยู่สามตัวตอนแรกก็ต่อเห็นมีอยู่สองตัวแล้วก็น้องนักศึกษาเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วน้องนักศึกษาก็บอกว่าพี่มันมีสองตัวนะพี่ก็เลยให้ไปอีกตัวหนึ่งแต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าก็ให้น้องเหมียวมาตัวหนึ่งครับ หน้าเหมือนกันกับบุญรอดเลยครับแต่ต่อจะเอาไปเลี้ยง แต่ต่อจะเอาตัวนี้แหละครับไปเลี้ยงแทน แทนบุญรอดนะครับผม อันนี้เป็นแมวของน้องสาว แต่ต่อจะเอาไปเลี้ยงนะครับผมเพราะว่า แต่ต่ออยากได้สีแบบนี้อยู่แล้ว คือเห็นที่แรกเลยเห็นตัวนั้นเห็นบุญรอดน่ะ แต่ต่อแบบอยากเลี้ยงมากเลย เพราะว่าชอบสีเขาเพราะว่าสีของเขาเหมือนกันกับนมเปรี้ยว มันไม่เหนื่อยนะแต่ว่าผม ผม ผมเสียใจนะ โอเคนะ อันนี้ผมวางน้องเขาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการฝัง น้องบุญรอดก่อน เดี๋ยวผมก็จะ ขอให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ เรียกว่า เสียใจ ผมอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าใจนะว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์นะ ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราไม่เลี้ยงให้เขาดีพอเราอยากเขามาเลี้ยงนะ เลี้ยงแล้ว เอาเขาไปปล่อย แล้วก็ให้เขาได้เสียชีวิต แล้วแอดต่อไปช่วยเขาได้แค่นี้ก็แอดต่อถือว่าแอดต่อทำได้ดีทำดีที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าครั้งแอดต่ออาจจะโดน โดนกระแสสังคมว่าแอดต่อว่า เอาเงินบริจาคที่ช่วยน้องแมวมา ใช้จ่าย แต่แอดต่อไม่แคร์หรอกเพราะว่าแอดต่อทำด้วยใจบริสุทธิ์ใจ ด้วยใจที่เรารักเขา เราไม่ได้คิดจะหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเขาแค่แค่หนึ่งพันบาท สำหรับเงินหนึ่งพันบาท ถ้าเป็นคุณ คุณจะเสียชีวิต แล้วมีคนมาช่วยคุณด้วยเงินหนึ่งพันบาท คุณจะยินดีไหม หรือคุณจะปฏิเสธการช่วยเหลือ แต่สำหรับแอดต่อแอดต่อคิดว่าแอดต่อทำดีที่สุดแล้ว นะ ก็ นั่นแหละ คิดว่าน่าจะพอแล้วนะ พอแล้วพอยังครับ เนี่ยอันนี้โอเคแล้วเนาะ หลุม ลึกพอไหม ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะฝังนะครับผม ก็ ขอให้น้องได้ไป เป็นปุ๋ยเป็นประโยชน์กับ ต้นไม้แล้วก็ ไอ้ต่อก็ทำได้แค่นี้นะครับผม น้องเปรี้ยวก็ร้อง เรียบร้อยแล้ว ต้องอัดดินแน่นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยว มีน้องหมามา คุย ขนาดแค่ต่อแค่เลี้ยงไม่กี่ ไม่กี่ชั่วโมงนะ แต่ต่อเป็นคนที่รักแมวนะ จริงๆแล้วต่อก็เคยเลี้ยงแมวมาก่อน แล้วหลังจากที่ต่อไป ทำงานบ้านลุงพลก็ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงแมว แมวก็หายหมด แล้วก็มาเลี้ยงนมเปรี้ยวนี่แหละครับ ก็ฝากทุกคน เสร็จแล้ว โอเค
ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับว่า
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ทุกสรรพสิ่งครับทั้งหลายพระเจ้าเป็นผู้สร้าง โดยที่พระองค์ทรง ตรัสนะครับทุกสิ่งก็เกิดขึ้น และก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ ก็มีวาระของมันครับ อาจจะดับสูญไป นะครับมีวาระต่างๆใน สังคมในโลกที่ เราเห็นนะครับแล้วก็เวลานี้เราก็ อยากจะ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ คุณต่อนะครับที่ อย่างน้อย มีเมตตา ดูแลแมวนะครับหรือสัตว์ ซึ่งเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์นะครับเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ใน การที่เราได้ผูกพันกับเขาก็เป็นความรู้สึก
ครับ
ที่เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือน ผู้ที่ เหมือนกับให้กำลังใจเราด้วยเวลาเราเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างมาเพราะบางทีเขาตอบโต้ไม่ได้แต่ว่าการแสดงออกของเขาก็จะเป็นอันหนึ่ง
ครับ
ผมเองก็อยากจะอธิษฐานเผื่อนะครับให้กำลังใจคุณต่อ ที่จะ เลี้ยงต่อไปนะครับเมื่อเราเห็น หรือเมื่อเรามีโอกาสนะครับได้เลี้ยงหรือดูแลสัตว์เหล่านี้ ถือว่าเป็นการที่ ทำให้คน แม้แต่ตัวผู้เลี้ยงหรือคนอื่นๆก็จะมีกำลังใจนะครับ ก็จะขอพรพระเจ้านะครับให้กับกับแอดต่อนะครับในเวลานี้ พระบิดาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ทุกสิ่ง ที่พระเจ้าสร้างมีพระประสงค์ทั้งสิ้น และเวลานี้เรา ขอพระพร และขอกำลัง ให้กับ คุณต่อด้วยพระองค์เจ้าที่จะ มี กำลังในการที่จะ ทำหน้าที่ และ ดูแลสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างได้ ข้าพระองค์จึงขอพระเจ้าได้ทรงนำ ให้หัวใจแห่งความรักความเมตตากรุณา ที่จะ เพิ่มพูนและก็ มีมากขึ้น เพื่อจะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ เพื่อจะทำให้สังคมและโลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น จึงขอพระพรและอธิษฐานเผื่อ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน อาเมน
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่
ครับ
หนุนใจแล้วก็ให้ผมได้ มีความรู้สึกที่ดีขึ้น
ครับ
ตอนแรกผมก็มีความรู้สึกลำบากใจเหมือนกันที่ ต้องทำแบบนี้
ครับ
แต่ก็ เข้าใจในเรื่องหลักความเชื่อเนาะว่า
ครับ
สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์เลี้ยงเขาไม่มีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์
ครับ ครับ ครับ
แต่ด้วยความรักความผูกพันที่เรามีต่อเขา เราก็อดไม่ได้ที่จะ ร้องไห้หรือเสียใจเขา
อ่าแสดงออกในความรู้สึกนั้นครับอันนี้คือความจริงใจครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดี
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับผม
ครับ ครับครับพระเจ้าอวยพรครับ
ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับต่อ ที ซี Channel แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนมเปรี้ยวด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดต่อที่จะได้ทำดีต่อไป ว่า ถ้าเราเห็นสัตว์ ที่เขาลำบาก เขาก็หนึ่งชีวิต
ครับ
เขาก็ไม่ต่างกันกับมนุษย์เนาะเพียงแต่ว่าเขาไม่มีจิตวิญญาณแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
เขาเป็นสัตว์ที่ให้ความรักให้ความเพลิดเพลินให้กับเรา
อ่าสื่อสารสื่อสารความรู้สึกให้กับเราได้ครับ
ครับ เลี้ยงเขามาแล้วก็เป็นกับเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา
อ่าผูกพันครับผูกพันครับ
ผูกพัน ก็อยากให้ทุกคนที่จะรัก สัตว์เลี้ยงของท่าน ให้ท่านที่จะดูแลเขาให้ดีอย่าปล่อยเขา
ครับ
ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ต้องหาคนที่เขาอยากจะเลี้ยงจริงๆไม่ใช่ว่าเอาไปปล่อย
ครับ
ปล่อยแล้วให้เขาหากินเองแล้วเขาก็เสียชีวิตแบบที่แอร์ต่อได้เห็น แล้วมันเป็นสิ่งที่สะเทือนใจมาก ถ้าเกิดเราเป็น เหมือนอย่างเขาบ้าง เราจะรู้สึกยังไง ฝากให้ทุกคนได้คิดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ บ๊ายบายครับพระเจ้าอวยพรครับ